แท็บ member ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมนะขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูนะครับผมนะ1เดือนเลย1เดือนแล้วนะครับขอบคุณมากแล้วก็คุณนะครับกายซ่านะครับ5431นะครับผมนะที่สนับสนุนช่องเราผมขอบคุณมากครับ ตัวโชว์กัน
อะไรนะ
2 3
คุณพี่บอกผมจะแลก
5 1 2
ไม่ เก็บ
เปลี่ยน 3ไม่เปลี่ยนเหมือนไม่เปลี่ยน
เอา เอา เอาของที่กูมาดิ
กับกูเกตอยู่ ไม่คิดแล้ว วันนี้มึงเป็นอะไรวะ
แกะซองเลย
เขาพูดได้ง่วงนอนมาก
บอกไม่ได้
16
9
16
ไป
กูเริ่ม
เอาไม่ได้เอามาด้วย
เดินจั่ว
เฮ้ย หรือเอามา
จบ
เก็บ
ไม่เอามาเฮีย
เบิร์ด
เก็บแล้ว
แบบมันเบิร์ด
นก
skill นก
อันเนี้ย
เมื่อกี้ต้องเปิด
skill ที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการเล่นด้วย
เอาไปใส่กรอบไว้บนฝาหัวนอน
เข้า
ไอ้เหี้ยมึงหยิบฝุ่นนี้ไปใส่กรอบหัวนอนมันไม่ผล
แอน ดอ
เอาตามเส้น
ใส่เขียวเลย
ไลท์
นอน เวลาฝัน
เฮ้ยต้องโชว์ก่อน
จะได้
เดี๋ยวไม่ได้โชว์ลืม
ซิงคูล่า
เสาร์นี้มีอะไรปะ
มีแข่งไงสองงานเออมาแข่งว่า
ใคร ผมไม่รู้จัก
ทำไม
มาไม่แข่ง
ไม่แข่งหรอตอนเช้า11 โมงอ่ะ ไปสองก็เสร็จแล้ว
เรียกมากี่ใบวะใบเดียว
ไอ้อะไรนะ กูอะ
7,000อ่ะ
ไม่เต็มเลยเฟซอะ
มันเรียกตัวเองไม่ได้เว้ย มันเรียกจริงๆมันมีชุดเล่นกับของมันแต่แบบ ถ้าจะลากคือมันต้องปัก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 ถ้ามันอันนี้
น้อง
อันนึงนะ อันนี้ถ้าแวนคุณมีความสามารถเบฟมันจะบวก1,000 มันน่าจะบวกตลอดเพราะมันไม่ได้บอกที่อะไรกูเลย
ดวง
พนักงานสาขาสอง
เทคบนเทคบน
เป็นพนักงาน
ถ้าบอกว่าถ้าแวนการ์ดคุณมีความสามารถเบฟบวกพลัง
ก็มันเป็นบอล
เออก็มันเป็น8,000อยู่เลยไม่ได้อะไรมาก
อุ้ย บอสออเดอร์ว้า
นอน
บอสออเดอร์ว้า
ข้าง 8,000
นี่ต้องติด
4
จะพูดถามเลยว่ะพูดจริง
stand เขาเอ๊ะ stand นี่สิ power
ไม่พอใจอะไร
14จบ
พอที่มันใส่กรอบบ้างไหม
ให้คนสวยคนสวยให้
อันนี้ไปทำผนังบ้าน
เฮ้ยบอร์เดอร์ฟอย
เฮ้ย
คนที่แบบเขาชอบทำอะไรนะ
เด็กตัวเริ่มสุดแข็งแกร่ง
อะไรเจอระเบิด
ไอ้ตินะ
เอาไปเลย
ที่เอาหวย ไปทำฝาผนัง
จะได้จวดนะเว้ย
ที่เอาการทำฝาผนัง
ได้จวดได้โซ่ด้วยได้ใช้โซ่ด้วย
ไม่เอาเจ้าของร้าน
คุณสามารถสาขาสองให้ไปทำผนังบ้านครับ
โดนตึกเลยนะ
ไปไปไปได้มันไป
ก็เอาคุณมาขาย
19มิด
ไม่ได้เลยน้องคุณยิ่ง
สแตน ดอ ไลท์เอาไหมโซบัส เบฟ โซบัสเบฟไม่ใช่โซบัส
อ๋อเขาไม่ซื้อใช่ไหมไม่
สอนไม่ได้ สอนให้ทำตัวไม่ได้
ลงทุนกับ
ไม่ต้องสอนแสบอยู่แล้ว ไม่ต้องสอนเลยแสบ
ลง วอลลงแล้ว
18 19
ช่วยเรื่อง
12
โอ้จะตอบไม่เลย
10 16 17อันนี้ก็เลย17 16
เอา
คิวพลังข้าง
หลับ
คิวพลังข้าง
ใช้
17 27จบ อันนี้ก็สแปมบ่อยไม่ได้อันนี้ก็สแปมจังเลย เฮ้ย เฮ้ย แล้วดึงมันไม่หา ทำไมมึงไม่หา
ไม่รับ เดี๋ยวส่งให้ขนาดนะเดี๋ยว5 นาที ถ้าไม่ได้ก็บอกพี่หลังเลย
คิดหนักเลยเล่นตัวอะไร
มีตัวยิงอยู่นี่
เนี่ยนะ
เออ แต่พลังไม่ถึง มันใต้ทับบวก4,000ได้30,000ยิงได้ตัวหนึ่งมั้งทุกๆ20,000มันจะยิงตัวหนึ่งป่ะ
ใช่ทุกๆ20,000
เออแต่พลังต้องถึง40,000นะเรากูจำไม่ได้ไม่ต้องมั้งมันบอก 20,000
ไม่ ต้องมันไม่มี burst ไม่มีอะไรเลย
เออก็นั่นแหละมันเป็นตัวใช้ง่ายๆกูติดมาแค่นั้นแหละแต่มันหงายก่อนนะเป็น active นะ เออ stride ลงมาบวก4,000อ่ะ เอ้า
ไม่ต้อง counter blast เลย
ไม่ต้องนั่นตัวเก่า เออ นั่น
ไม่อันนี้
อ๋อต้อง counter blast เออต้อง counter blast เอออันนั้นร่างเก่านั่นเก่ากว่านี้ มันได้อะไรบ้างนะกูลืมไปแล้วร่างเนี่ย
บวก4,000
เออ
ถ้าอยู่ในนั้นมีความสามารถ burst ไม่มีว่ะ
เออ
บวก4,000เฉย
เอาออกไป
ๆเหงาเลย
อยู่อย่างคนเป็นเฮา
มา
30,000แล้ววะ ไม่น่าเชื่อเลยพลังจะ30,000แล้ววะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ กูเคยมีประสบการณ์ ตัดต่อคลิปทำเครื่องเรียนไม่ได้
ทำไม
ไปเนี่ยกูไม่เลอะเลย
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย ห้าสิบเลย
ต้องตีฮิตด้วยนะหงายด้วยหงายก่อนนะอย่าลืมนะ
ดีบอกเลย เข้ามาพอดี
โอ้ยตลกจังวะ
ถ่ายคลิปกับพี่ขิงพี่ขิงก็ถ่ายเอง
ไม่มีเฮียอะไรเลย
ตลกจังวะ แล้วก็อะไรนะบวกหมื่นป่ะ
ตีฮิต
แน่นอน
ทุกๆ20,000อ่ะ
ไม่ยูนิตนี้ได้บวกหมื่นก่อนบวก
เออบวกหมื่น
มีเหยื่อแล้ว มีจ้อนมา
โอ้โห
ส่งนี่ลากอวตารเป็นเสียกูที่กูจะเล่นแล้วกูโดนขายเมื่อกี้ เมื่อกี้กูจะเจอตัวเริ่มเสร็จมีคนมาซื้อ
โดน โดนโจรจนนะ
ไอ้เหี้ยต้นพ้นต่อหน้าต่อตานั่งลื้อไปตู้
นั่งรื้อมาตั้งอาทิตย์กว่าเกือบอาทิตย์
เจอตัวเริ่มแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าขอซื้อหนึ่ง
บวกเก้าสี่พัน ป่ะ
เออ มันบวกตัวเอง4,000ถ้า van ถึง40,000
หน้าตู้
บวกตัวเอง4,000ถ้า vanguard คูณหนึ่งแป๊บนึงนะบวก unit นี้บวก4,000เรียก vanguard คูณหนึ่งจบ turn บวก 4,000
พอทำเสร็จใช่ป่ะตัดต่อเสร็จ render ปุ๊บ
แต่ถ้าตอนถ้า vanguard ตีถ้าถึง40,000จะได้ตัวหนึ่ง
ใช้
ก็คนละสี่แหละ
แล้วก็เปิดไม่ติดอีกเลย
มาเลย
ได้ที่หนึ่งอะไรวะ
ก็บวกหมื่นไงตอนนี้บวกหมื่น
อ๋อตัวมันบวกหมื่นด้วยเหรอ
เอาไปตัดต่อส่งงานอาจารย์
เออใช่โซวัสบวกหมื่น
บาท
อะไรเนี่ย
หมื่นสี่หมื่นสี่แล้ว
เรียบร้อยเลย
ไม่ใช่โซวัสบวกหมื่นง่ายเฉยๆบวกหมื่นหนึ่ง
เออ บาท
ไป render ใหม่
เท่าไหร่
44,000
เฮ้ย
เออ
ไปได้
ยังบวก4,000บวก4,000 van ติด40,000แล้วบวก4,000
จริงเหรอมันตีบวกสี่เหรอ
บวกตัวเอง ฮะ
ไม่มีการ drop
มันบวกตัวเอง
แรงได้ไม่รู้ว่าราคามีเหี้ยนี่
ก็ตีเสร็จเอาเข้าโซไง
มันตอนตีไม่ใช่เหรอ
เพราะว่า
เออก็วางไว้ก่อนไง
แล้วกำลัง render เพื่อส่ง
ตอนตี
เออวางไว้ก่อน
อาจารย์ ทำดีมากด้วยทำเป็นคลิปสัมภาษณ์ที่อะไร
เฮ้ยมาแล้วส่งมาแล้วมาแล้ว
ทำแล้ว
เออ
โอ้
ตีแบบการ์ดไปเลย
ตอนนั้นน่ะ
ไหนเล่นในชุดนี้ชุดนี้ไหน
แล้วก็
อะไร
เจ๊ง
ดูมันชาวไร่
อินเตอร์เซปโต
ต้องไปทำเป็นวิดีโอกระจอก
มาก เพราะว่าอะไรไม่ได้ใช่เขาบี บอกว่านี้สำคัญกว่าห้ามเหมือนเลยนะเธอ
ไฟโต
ตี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  อันนี้ต้องจั่วปะ
จั่วดิตีก็จั่วไอ้นี่ตีเสร็จแล้วเข้าโซเลยไม่ใช่หรอ
คิดเอง ได้ฟาร์ม
มันเข้าจบ turn ปะ
เมื่อจบ turn เมื่อจบ turn นั้นเออใช่
อันนี้จั่ว
จั่ว
ไล่ไม่ไล่ไปไหนก็ไป
แป๊บนึง
ฮะ ใช้อะไรก็เขียนว่าถ้าไม่เขียนว่า
44,000
basic land ใช้อะไรก็ได้
ตีทายสองใบอ่ะ ง่ายๆ
ส่วนใหญ่พี่จะชอบรูปแบบนี้
ไม่ต้องคิดอะ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะ
เฮ้ยไม่ได้กูให้ไม่ได้จริงๆว่ะ
อันนี้เป็นสีขาว
26
เออ
ก็เป็นทุ่งพวกทุ่งดอกไม้ทุ่งหญ้า
PG Brave แล้ว
ถ้ามีก็เป็นพวกเนี้ย
แล้วก็
วิหารแล้วแต่
อันนี้ บายนี้ โซชาร์จหนึ่ง
ถ้าสีเขียวเป็นป่า
สบายใจได้ Brave ทันที
ป่าเป็นอะไรพวกนี้
PG PG เท่ากับเป็น PG
สีแดงเป็นภูเขาไฟที่เรือนร้างถ้าสีดำก็เป็นบึง
อ่าฮะ พลังเท่ากันแหละสองข้าง
นี่ไงมาแล้วสแตนพลัง
อืม อืม
บวกไป
สีฟ้าจะเป็นประมาณว่า
ก็เป็น23อ่ะ23
ทะเล
เป็น23ดิ
สุรานไหม
พวกโอเอซิสใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้
แล้วก็
จริงๆกูจะ จริงๆกูโอ้ก็ถูกแล้วแหละมันยังไม่เซนเบรกแค่เซนเบรก
เข้าโซ่
อ่าสแตน
อังกฤษไอ้ไม่พวกนี้มันเริ่ม
ดอ ไอ้ที่เอาอีกละไอ้สัตว์
เป็นเขียว
เข้าสู่ภาวะเดิม ไตไม่ได้
ชุดเดียวด้วย
ทิ้งไป
ทิ้งเฮียอะไรหรอก
เบสิกที่ออกมาให้ชุด
ไม่มีเฮียอะไรให้ทิ้งเลยตอนเนี้ย
เพิ่งจะโหลดเสร็จยังไม่ได้เริ่มตัด
ว่าจริงก็ไม่เห็นเป็นหินเก่า
จะทำยังไงกับมันดีวะไอ้เหี้ย เบฟ
ไม่รู้ว่าจริงแล้วสบายเรา
เฮ้ย18 12แวนไอ้เหี้ย
แค่นี้เลยเหรอ
เออได้แค่นี้ เดี๋ยวบอกอย่างนั้นกูได้แค่นี้ได้มาแค่นี้แหละ30,000เนี่ยบวกพลังวะล่ะ ไม่ถึงด้วยเหี้ยตีได้12,000แล้วไม่งั้นมันบอกแวนการ์ดแถวหน้าเจนเบรกต่อถ้าแวนการ์ดคนติดชื่ออันไหมแถวหน้าบวก2,000อ๋อ12 14แล้ว
14
ไอ้แถวหน้าไงมันบวกแถวหน้าหมด ปล่อยเฮ้ย สุดยอดเลยได้ใช้เทคแล้วเฮียเจนเบรก2เวฟเมื่อโจมตี ถ้าอยู่ในความสามารถเวฟบวก5,000บวก1คี23,000
ยอดไปเลย
เป็นไงล่ะ very good
ก็หาตรงไหน
very good จ้าเลย23,000 2คีเลยนะเว้ย ชะตากรรมไม่ต่างกันเลยนี่แหละ
ตรงไหนไปไหน
กระลอกถามก่อน
ได้จีเบรก2นะ
ตีบวกคี
บวก5,000อ่ะ
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ใส่มางั้นแหละเห็นมันที่เห็นมันเอาใส่มาใช้กับฮิวไอ้ใส่มาใช้กับฮิวแค่นั้นเอง
ชีบวก5,000
เป็นเท่าไหร่วะ3 3 40,000 31,000 2ได้
เอาแล้วนะสองได้แล้ว
สองได้ละสองได้ที่ไม่เคยดีแล้วก็จั่วกลับ ไม่น่าเชื่อสไตล์ก็ไม่ได้ เด็กกูทำมาเพื่อสไตล์ สวยเฮียอะไรขนาดนั้น
ปลาบวกเลขเลย
เมื่อกี้บวกไม่ได้มือมี จะ battle แล้วบอกกูด้วย เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนโอ้ไม่ต้องบอกก็ได้ มันตีแรงเอาแรงเอากูตีนี่โอ้เบาหย่องเลยอ้อ แต่บางซิตี้วันนี้ไม่ค่อยเข้าข้าง
แปด
ฮะ
จะถึงแปด
ถ้ามึงลำบากมึงก็สี่ได้ไป ถ้ามึงลำบากมึงก็สี่ได้ไปเชื่อกูดิ ไม่ต้องคิดมากหรอกสไตล์มาโซบาร์ก็40,000แล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องคิดว่าลำบากก็สี่ได้เถอะ ไม่ต้องคิดมากหรอก
มันต้องเล่นอ่ะ
ไม่สี่ได้อีกตัวหนึ่งก็มีนี่
แต่
เอาสี่ได้ตัวนี้ด้วยนะสุดยอด
สุดยอด
40,000แล้วอ่ะ บวกมันบวก12ไปอ่ะเป็น40,000
สี่ใบพอดี80,000พอดี
บวกอีก40,000 แล้วก็ต้องหงายด้วยนะตอนตี
ถ้ากูทำงานแล้วกูจะปาหวานให้ กูยังไม่ทำงาน ยังแดกเงินพ่อแม่
สเตน
อีก4,000อ่ะ4,000ไว้ข้างล่างนะอันนี้เป็นหลักหมื่นนะอันนี้เป็นหลักพัน
ไอ้นั่นอ่ะ ตัวตี
กะจั่วเยอะๆไง ใช้ซะคุ้มเลยกูสไตล์ไม่ได้นิดเดียวเอาซะคุ้มเลย
ก่อนที่กูจะตายก่อน
แต่ถ้าชนะตัวเองไม่ได้ก็ชนะ
เอาไง เอาไง เท่าไหร่
หัวก็ตาย
กูก็ลืมวางพลังให้เฮียที่ตลอด1,000
ยังไงนะ
นั่นแหละหงายก็บวกอีก10,000เป็น50,000บวกพลังมา บวกไป50,000อันนี้แวนอ่ะแวนกับรวมเต่าใหญ่เป็น12อ่ะจวนหนึ่งก่อนจวนหนึ่งก่อน ถึง38จวนตัวหนึ่ง แล้วก็ใช้คีย์ป่ะหรือยัง
ยัง
โอเคอ่ะก็บวกมาเท่าไหร่อันนี้เบสอ่ะ40,000
40,000
รวมเบสกับเต่าไอเบสกับเต่าแดงรวมกัน40,000
40,000
44,000 94,000โนกาด แรงก็เท่านั้นแหละไม่กาด
คีพลัง
อีกสองนะ
คีพลัง
3 1 2 3ลุกลุกด้วยลุกลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน อันนี้บวกไป15,000 15,000ให้เขาดูเพื่อความรุนแรง ให้เขาดูความรุนแรงไป
แค่
เอาแล้วเอาแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว บวกใหม่ไหม
อันนี้มัน94,000บวกไป15,000
94,000 190,000
190,000
190,000 113,000จั่วหนึ่งจั่วสอง
ใช่สอง
จั่วหนึ่งจั่วอีกหนึ่ง ไม่กาดกาดทำเหี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายตาย